ไอ้เขี้ยวเงิน ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าใหญ่ เรื่องเล่าขานถึง ไอ้เขี้ยวเงิน อสุรกายร้ายที่คอยล่าเหยื่อในยามค่ำคืน ไม่มีใครรู้ว่ามันคือสัตว์ปีศาจหรือวิญญาณอาฆาต แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ต่างเล่าว่า มันมีเขี้ยวสีเงินเป็นประกาย สามารถฉีกกระชากร่างมนุษย์ได้ในพริบตา ค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่ชาวบ้านกำลังหลับไหลจู่ๆ ก็มีเสียงร้องโหยหวนแว่วมาจากชายป่า เสียงนั้นชวนขนลุกจนไม่มีใครกล้าออกไปดู แต่รุ่งเช้า ชาวบ้านกลับพบร่างของลุงพล คนเฝ้าวัด ถูกฉีกกระชากจนแทบจำไม่ได้ ข้างศพของเขามีรอยเขี้ยวลึก ฝังแน่นและที่ปลายรอยแผลมีเศษเงินวาววับติดอยู่ หลังจากเหตุการณ์นั้น ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัว และไปขอคำตอบจากตาเพิ่ม ผู้เฒ่าผู้รู้เรื่องลี้ลับของหมู่บ้าน ตาเพิ่มถอนหายใจหนักก่อนเล่าเรื่องเมื่อหลายสิบปีอ่อน สมัยก่อนมีนายพรานคนหนึ่งชื่อขุนเดช เขาล่าหมาป่าตัวหนึ่งที่ว่ากันว่าเป็นร่างแปลงของหมอผี พอฆ่าหมาป่าได้ เขาก็ชิงเขี้ยวของมันมาทำเป็นมีดเงินเพื่อป้องกันตัว แต่หมาป่าตัวนั้นไม่ตาย วิญญาณมันยังอยู่ และสาปให้เขี้ยวเงินกลายเป็นอาวุธต้องสาป ใครก็ตามที่ได้ครอบครองมัน จะถูกตามล่า จนกว่ามันจะได้คืน คืนนั้นฟ้าครึ้มไร้แสงจันทร์ ลมพัดหวิวราวกับเสียงกระซิบจากวิญญาณ ชาวบ้านรวมตัวกันแน่นในศาลาวัด หวังพึ่งบารมีพระธุดงค์ที่เพิ่งเดินทางมาพัก แต่แล้วเสียงข่วนประตูดังขึ้น แกรกอก แกรกอก ตามด้วยเสียงหายใจหนักราวสัตว์ร้าย ทันใดนั้นประตูถูกกระชากออก เงาร่างสีดำทะมึนพุ่งเข้ามา ดวงตาสีแดงเพลิงจ้องเขม็ง ทุกคนเห็นชัดเจนนั่นคือไอ้เขี้ยวเงิน พระธุดงค์หยิบลูกประคำขึ้นมา สวดมนต์เสียงดัง ก่อให้เกิดแสงสีทองสว่างไปทั่วศาลา ไอ้เขี้ยวเงินคำรามเสียงแสบแก้วหู ก่อนจะถอยกรูด ร่างของมันเริ่มละลายเป็นเถ้าถ่าน ก่อนที่มันจะสลายไปหมดสิ้น มันหันมาจ้องทุกคนเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเปล่งเสียงต่ำว่า ข้าจะกลับมา รุ่งเช้าหมอกจางหายไป หมู่บ้านกลับคืนสู่ความสงบ แต่ใครเล่าจะรู้ว่าคำสาปของไอ้เขี้ยวเงินนั้นจะจบลงจริงหรือไม่ คืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์